ที่เราดูกันก็จริงๆความที่มัน ก็ต้องคุยกันนะคะที่เรียนก็มี ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเวอร์ชันคือตัวนี้
อืม
ที่ที่เราได้
บ่เห็น
ไม่ก็เข้าไปที่เฟซก่อน เฟซโฮ
ก็ ในช่วง ยี่สิบวิ มาคำนวณกันก็คือใช้ใช้น้ำยาเบนซาลคลอไรด์นี่ร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ที่จะมาเข้าเครื่องแล้วมาออกมาเป็นหมอกควัน ก็ต้องรอคำแนะนำจากทางทางทางนี้ด้วยว่า สามารถใช้ได้จริงไหมแต่แต่ที่เราดูศึกษาดู
ให้มันให้มันเกิดมา
ก็ไม่ใช้ไม่ได้อ้างถึงยา
ครับสวัสดีครับแฟนเพจข่าวอุดรธานีข่าวโฮมเคเบิลทีวีนะครับ
ช่องทาง
วันนี้ทีมข่าวของเราพามาลงพื้นที่ยังเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ จาก กรณีที่มีกระแสข่าวนะครับในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความปลอดภัยของตู้อบฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีได้ ผลิตแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเป็นการรองรับในการตรวจคัดกรอง กับ พนักงานราชการผู้ใช้บริการก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการในสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี วันนี้เราพามาดู หน่วยงานสาธารณสุขนะครับได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วก็จะแสดงความคิดเห็นว่าตู้นี้มี ประโยชน์หรือโทษตามกระแสข่าวอย่างไรเดี๋ยวสักหน่อยนะครับ
หรือได้ผลมากหรือไม่ได้ผลเลย
ทางสาธารณสุขจะทำการชี้แจงให้ประชาชนได้เข้าใจกันนะครับ
เราก็ไม่ติดไม่ได้ติดใจ เพราะว่านี้มันก็เป็นเรื่องที่เราคิดมาแล้วว่าเออเห็น
ทำไมทำไมชี้ไปทางนายกพูด
เขาทำกันก็มาช่วยกันลองดูว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเกิดประโยชน์ก็น่าจะแต่เราก็ไม่คิดว่าจะขยายผลไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันดีมันใช้ได้จะขยายผลไปที่อื่นก็ก็ไม่ว่าแต่ว่าตอนนี้ที่เราทำคือ เราไม่ใช่ที่จะให้คนทุกคนเนี่ยต้องเข้าตัวนี้แต่ว่าเราให้เป็นทางเลือกแต่ว่าหลักสำคัญที่สุดคือคนเข้ามาพนักงานของเราคือเราปิดทางเข้าออกให้เข้าทางเดียวแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องหนึ่งทุกคนมาตรวจอุณหภูมิสองเจลที่ให้ทุกคนมาแล้วก็เข้าออกสะดวกเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่คนตำหนิว่า ไอ้ไอ้ตัวสติกเกอร์ติดเราก็คิดว่ามันเปลืองก็ใช้สแตมป์เอาที่ที่ตรงมือเขาก็บอกว่าเอ้ยมันจะติดเชื้อหรือเปล่าไอ้นี่เดี๋ยวเราปรับปรุงแก้ไขได้ก็คงไม่มีปัญหานะครับไอ้เรื่องนี้ก็คือเป็นทางเลือก เพียงแต่ว่าก็ก็ลองมาช่วยกันคิดดูครับทางผมก็ไม่ได้มีอะไรติดใจถ้าเกิดว่ามันบอกไม่เกิดประโยชน์จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่างบก็ไม่ใช่งบของเทศบาลเครื่องนี้ผมก็ตัดสินใจซื้อมาเองแล้วก็มาทดลองทำส่วนท่อ พี วี ซี อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็ไม่ได้ใช้งบอะไรมากมายก็ลองมาช่วยกันคิดพอมาระดมกันมันก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้แต่ว่าไอ้ตัวไอ้ตัวป้ายเนี่ยอาจจะแรงไปหน่อยว่าตู้อบฆ่าเชื้อทุกคนเข้าใจว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่แต่ผมก็พยายามคิดว่ามันเป็นตู้ลดโอกาสในการรับเชื้อมากกว่า
เราจะเก็บเสียงนายก
แต่ว่าไอ้น้ำยาไอ้ตัวยาต่างๆที่ที่จะเป็นผลกับร่างกายเนี่ยเราก็ดูจาก จากตัวที่มันสามารถใช้กับร่างกายได้
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนครับผม
ครับ
หมอวีระนะครับ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่รองนายแพทย์สจ
ได้เลยครับ
ครับก็มา ที่มาช่วยดูนะครับอุปกรณ์ต่างๆจะวันนี้
ครับ
อันนี้คือคำแนะนำของทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนะครับ
มีเชิญผู้เชี่ยวชาญมาด้วยก็คือพี่นวนิตนะครับเป็นพี่พยาบาล
ไอซี
ควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลครับและผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดำเนินการในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับวันนี้มาช่วยกันดู
พี่ เจอกันประจำ
ครับมาช่วยกันดูเพราะว่า ก็จะ ช่วยกันดูในหลายส่วนครับสำหรับตรงนี้นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่นวนิต คอมเมนต์ก่อนเนาะครับในเรื่องของการควบคุมการติดเชื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่าในวิธีการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ โดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่ใช่สถานพยาบาลนะคะ
ครับ
อ่าเราจะเน้นการที่ให้ประชาชน ล้างมือค่ะ แล้วก็เน้นการที่จะไม่เอามือมาจับบริเวณใบหน้า ค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปในชุมชน สวมหน้ากากอนามัย นะคะ ทีนี้ในการที่จะเราจะลด ด้วยความที่ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเป็นไวรัสที่มีขนาดใหญ่พอสมควร มันออกมากับละอองฝอย มันมีมันมีน้ำหนัก เวลาที่คนไข้ไอจามออกมามันจะร่วงลงมาที่ ตามบริเวณพื้นผิว อาจจะติดอยู่ที่เสื้อผ้าของคนที่ป่วยก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อในพื้นผิวต่างๆ เราจะเน้นการทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณเหล่านั้น นะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ที่เขาที่เขา recommend ที่เขาแนะนำนะคะ ก็จะมีพวกกลุ่มไฮโปคลอไรต์ซึ่งตามบ้านเราที่หาซื้อได้ง่ายก็จะเป็นไอเตอร์ค่ะ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เน้นการที่ใช้น้ำยาทำลายเชื้อพวกนี้สัมผัสพื้นผิว แล้วก็เช็ดเอา พวกสารคัดหลั่งเชื้อบนอุปกรณ์เหล่านั้นออกค่ะ อันเราจะเน้นอย่างนี้มากกว่าค่ะค่ะ แต่ที่เราเห็นใน สื่อต่างๆที่มีการพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นเหมือนความสบายใจ แต่ที่ผ่านมายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ชัดเจน ว่าวิธีการแบบนั้นสามารถที่จะ ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อเหล่านี้ได้ ค่ะ อันนี้คือ ที่ศึกษามาค่ะ ในโรงพยาบาลก็จะเน้นการเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อคือไฮโปคลอไรต์แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ค่ะ
มีไหมอ่ะโอเคครับขอบคุณที่ทำวันนี้นะครับเดี๋ยวทางงานอนามัยสิ่งแวดล้อมมีอะไรคอมเมนต์ไหมเรื่องคล้ายๆกับเรื่องที่เราไปพ่นเนาะ
ในในส่วนของงานสิ่งแวดล้อมที่ดูในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ เราก็พยายามจะมาศึกษาดูว่าเดี๋ยวอันเนี้ย อ่าเครื่องนี้มันจะจะสามารถ ระงับ เชื้อได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ ดูว่า มันจะช่วย
อืม
เพราะว่าในระยะยาวมันมันถ้าถ้าเป็นลักษณะการพ่นที่พ่นอยู่ที่ค่ายตอนนี้คือเราใช้คนพ่นเพื่อ ส่วนหนึ่งเหมือนที่อาจารย์ว่าก็คือเพื่อความสบายใจของคนที่มาด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่นอุปกรณ์ที่เป็น กระเป๋าที่มาเพื่อเราเชื่อว่าช่วยในการระงับเชื้อนะครับตอนนี้ก็ศึกษาความเป็นไปได้ว่า จะมี มีผลโดยตรงหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็อย่างที่อาจารย์ว่ายังไม่มีงานวิจัยที่ที่มาชัดเจนในการศึกษาว่า ยืนยันว่าลักษณะแบบนี้สามารถที่จะ ระงับเชื้อได้มากน้อยขนาดไหนครับ
แล้วก็ในส่วนของ ข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับกรมควบคุมโรคเนี่ยก็คือจริงๆเรื่องการพ่นต่างๆเนี่ย อาจจะไปช่วย ทำให้สิ่งที่มันตกลงไปแล้วมันฟุ้งกระจายขึ้นมาใหม่ได้
อืม
นะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงกลับมาอีกนะครับเพราะว่าสมมติว่ามีการไอจามหรือว่าตกลงไปในเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของของคนที่มีเชื้อแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ เรามันมีละอองฝอยหรือมีการพ่นเนี่ยมันจะไปทำให้มันติดอยู่มันฟุ้งขึ้นมาใหม่
อืม
อาจจะมาโดนเยื่อบุตาเราเข้าจมูกเราได้ใหม่ นะครับอันนี้อันนี้คือที่กระทรวงสาธารณสุขอาจจะยังไม่ได้ถึงกับว่า recommend ในลักษณะนี้ชัดเจน
อืม
เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงในส่วนนี้ด้วยอะไรจริงๆแนะนำเป็นเรื่องของการกำจัดเชื้อเป็นลักษณะของการเช็ด นะครับการกำจัดเชื้อที่อยู่ในตัวบุคคลเนี่ย ป้องกันไม่ให้แพร่ออกมาก็คือหนึ่งใส่หน้ากาก นะครับงดการไอจามลดโอกาสที่จะติดจากไอจามการล้างมือลดโอกาสจากการติดสัมผัสแล้วก็การยืนห่างกัน นะครับจะจะจะยังเน้นในตรงนี้เป็นหลักอยู่นะครับแล้วก็เรื่องการพ่นเนี่ยก็จะมีแทรกซ้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าละอองมันจะเข้าไปในตาไหม นะอย่างคนที่ผ่าน เครื่องที่มีการพ่นหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่อาจรับรองได้นะครับว่าจะไม่มีผลกับตรงนี้นะครับจริงๆแล้วอา
อืม
อาจจะมีส่วนช่วยอยู่บ้าง นะฮะแต่ก็ปนกันไปพร้อมกับความเสี่ยง
อืม
ในอีกด้านหนึ่งครับ ทีนี้น้ำยาที่ใช้นะครับ ก็อาจจะเป็นน้ำยาที่เข้าไปในตาหรือเข้าปากเนี่ยอาจจะไม่ค่อย น่าจะไม่เหมาะนะฮะเพราะมันอาจจะมีโอกาสฟุ้งเข้าปากหรือเข้าตาเข้าได้ด้วย
อืม
นะครับหมายถึงตัวน้ำยานะครับอาจจะเหมาะถ้ามันไปโดนผิว ธรรมดาแต่เข้าเยื่อเมือกเนี่ยอาจจะทำให้มันเสี่ยงได้ถ้าโดนหลายๆครั้งหรือโดนเข้าไปในปริมาณที่เข้มข้นครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องได้ระวังนั้น ก็น่าจะเหมือนที่ท่านนายกว่านะครับก็คือเป็นเป็นเป็นทางเลือกแต่ว่าถ้าสมมติว่าให้เราเป็นลักษณะว่า
ครับ
การันตีว่าตัวนี้ใช้ได้เนี่ยยังยังยังไม่มีหลักฐานรองรับครับผมก็คงจะยัง
ตอบไม่ได้
ไม่ได้ถึงกับว่า recommend เต็มร้อยนะครับก็คงจะเป็นลักษณะว่าช่วยในเรื่องของทาง
ครับ
ความเชื่อหรือทางจิตใจที่ว่าได้ได้มีการดำเนินการ เพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า อนาคตนะครับมีการวิจัยออกมาในลักษณะที่ว่าเออตัวนี้ใช้ได้ผลแล้วมีน้ำยาที่ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีกรรมวิธีอื่นๆที่เอามาทำกับเครื่องเพิ่มเติมในการที่จะดักไม่ให้มันฟุ้งกระจายตัวนี้ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีนวัตกรรมอะไรออกมานะฮะเพราะว่า หลังจากโรคโรคนี้ก็ไม่รู้จะสงบเมื่อไหร่ หลังจากโรคนี้ก็ไม่รู้จะมีโรคอุบัติใหม่อีกกี่ครั้งนะครับ เข้าใจว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการดำเนินการในลักษณะนี้ออกมาแต่ว่าอาจจะมีระบบที่มี safety เพิ่มขึ้นนะฮะลดความเสี่ยงได้ถึงจุดสูงสุดนะก็ก็น่าจะดี ดีกว่าดีกว่าเรา ใช้นะครับแต่ว่าเรายังปนๆกับความเสี่ยงที่ยังไม่แน่ใจไปครับ ครับ ก็คงจะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ก็คงจะ ให้ข้อคิดเห็นในลักษณะเชิงวิชาการเป็นหลักนะครับก็คงจะ ต้องให้ทางท่านนายกลองพิจารณาดูเพิ่มเติมนะครับ นะฮะ ในสถานที่ของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังไม่ได้มีการ recommend ได้ที่จะใช้ในเครื่องลักษณะนี้นะครับก็คงจะเน้นนะครับในเรื่องของ การ ยืนอยู่ห่างกันการสวมหน้ากากนะครับการล้างมือบ่อยๆนะครับในส่วนของการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือกินร้อนนะครับ ใช้ช้อนกลางที่เป็นเฉพาะของตัวเอง นะครับแล้วก็ การอยู่ห่างจากคนอื่นรักษาระยะห่างอย่างจริงๆเรายืนตรงนี้มันก็ใกล้เนาะ <laughs> แต่ทุกคนก็สวมหน้ากากกันนะครับ <laughs> นะฮะก็ก็คงจะเป็นลักษณะนั้นนะครับก็ การติดเชื้อเนี่ย มันก็จะจะว่าง่ายก็ถือว่าง่ายกว่าเชื้อโรคหลายๆตัวนะเพราะฉะนั้น มันก็ต้องระวังถ้าเกิดว่ามีการติดเข้าไปในปริมาณที่เยอะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น นะฮะอนาคตอาจจะเข้าไปในระยะที่สาม นะฮะก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้ใช้ มาตรการ social distancing นะฮะ คือรักษาระยะห่างในทุกเรื่องลดการสัมผัสในทุกเรื่องนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่ต้องออกไปอยู่ในที่ที่แออัดก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าเราพอถ้าไปถึงตรงนั้นเราไม่รู้ละว่าใครมีเชื้อไม่มีเชื้อทุกคนอาจจะมีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันหมด เพราะว่าบางคนก็ไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากจะขอประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับโอเคครับมี
ก็ในส่วนของเทศบาลนะครับก็
ครับ
ก็หลังจากที่ฟังนะครับคุณหมอได้พูดถึงเนี่ยผมคิดว่า เอ่อเรื่องที่ ด้วยเจตนานะครับในการที่จะทำแล้วก็ให้มันหวังผลแม้จะเป็นเรื่องน้อยนิดนะครับมันก็เป็นหน้าที่ของเทศบาลนะครับที่จะดูแลคนในพื้นที่แล้วก็คนที่มาติดต่อกับราชการ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าโอกาสความเสี่ยงนะครับในการที่คนจะติดจากตู้หรือว่าการเข้าไปอยู่ร่วมกันแล้วแพร่กระจายออกไปเนี่ยแม้จะเป็นความเสี่ยงน้อยนิดนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องไม่ไม่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่า ความเสี่ยงทุกอย่างมันจะทำให้เกิดผลนะครับในการแพร่กระจายตรงนี้ได้งั้นเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่นะครับได้
ครับ
เก็บนะครับแล้วก็งดใช้ก่อนแต่ว่าหลักๆก็คือ คนที่เข้ามาในเทศบาลนั้นจะต้องมีการสแกนอุณหภูมิร่างกาย
ครับผม ครับ
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะงดไปนะครับก็ไม่ได้มีเป็นประเด็นไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ที่จะเป็นผลกระทบกับกับองค์กรนะครับเพราะว่าด้วยเจตนาของผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับก็อยากจะหาทางเลือกแม้แต่ว่ามีโอกาสที่จะช่วยได้ก็ทำนะครับแต่ว่าด้วย การวิเคราะห์ของทางทางสาธารณสุขแล้วเนี่ยเห็นว่ามันจะมีโอกาสที่จะทำให้แพร่กระจายแม้จะว่าจะเป็น ส่วนน้อยน้อยก็ตามนะครับเราก็ต้องควรระงับนะครับแล้วก็ส่วนเครื่องนะก็ไม่ได้ใช้งบประมาณของของเทศบาลนะครับเป็นงบประมาณของผมที่เห็นจากการเสาะหานะครับจากส่วนต่างๆนะครับก็คงไม่ได้กระทบกับเรื่องงบประมาณนะครับก็เรียนให้กับคุณหมอได้รับทราบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปฏิบัติแล้วก็เราจะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับกับทางทางสาธารณสุขนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมก็มีโอกาสออกไปแวะเยี่ยมตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยผมคิดว่าคนเริ่มตระหนักคนเริ่มเข้าใจ
อืม ครับ
นะครับในวิธีการนะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ที่เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตเนี่ยคนน้อยก็ตามแต่วิธีการจัดการของเขาเนี่ยก็มีการจัดโต๊ะให้ห่างนะครับ
อืม
พนักงาน แม้แต่ในครัวเองก็ก็ใช้แมสปิดปาก
ครับ
วิธีการที่จะสั่งอาหารก็ใช้กระดาษแล้วก็วางแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปหยิบเองซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ชื่นชมนะครับแล้วก็เราก็จะ ช่วยกันนะครับในการที่จะแชร์บอกกล่าวแล้วก็ให้ทุกคนนั้นได้ติดตามเรื่องของการที่จะต้องมาช่วยกันนะครับแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ในส่วนของตัวเองก็ตามแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นเราก็จะทำนะครับยินดีครับ
ครับ อาจารย์มีข้อแนะนำเพิ่มเติมก็คืออย่างอย่างที่ท่านนายกพูดนะครับก็คือในสถานที่ต่างๆนะครับที่เป็นสถานที่ที่คนแออัดนะฮะอย่างเช่นอย่างเทศบาลเนี้ยนะครับเข้าใจว่าท่านนายกน่าจะทำแล้วนะครับก็คือ อย่างที่นั่งเนี้ยก็ให้นั่งเว้นระยะ ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับแล้วก็อย่างถ้ามีต้องเข้าคิวยืนเข้าคิวก็ให้ยืนห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับถ้าถ้าจะให้ดีสองเมตรขึ้นไปนะครับก็น่าจะดำเนินการแล้วอยากจะให้ในทุกที่ได้ได้ดำเนินการด้วยนะครับอย่างเช่นที่ธนาคารต่างๆนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคนแออัดนะฮะ นอกจากนี้นะครับช่วงนี้นะฮะมีการระบาดที่เป็นกลุ่มก้อนเพิ่มขึ้นมานะฮะจากที่เราได้คุยกันนะครับก็คือว่ามีในสอง สองส่วนก็คือมีจากกลุ่มที่มาจากค่ายมวยที่กรุงเทพ นะฮะมีสองค่ายแล้วก็กลุ่มที่มาจากสถานบริการสถานบันเทิงที่ ในกรุงเทพนะฮะในบางบางบางพื้นที่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับหลังจากที่ปิดค่ายมวยแล้วก็ปิดสถานบริการนะฮะก็อาจจะมี ผู้ที่เขาไปทำงาน คนที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่เหล่านี้ เดินทางกลับมาในพื้นที่เรานะครับ และอาจจะมาอยู่ในพื้นที่เราโดยที่อาจจะยังไม่มีอาการนะครับหรืออาจจะมีแล้วนะครับยังไม่ได้มีการมาแจ้งให้เราทราบก็อยากที่จะให้ได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับทั้งในส่วนของอำเภอเมืองและทุกอำเภอนะครับในการที่อาจจะให้ผู้ที่เขามาเดินทางมาจากสถานที่ดังกล่าวเนี่ยได้มา แจ้งกับทางสาธารณสุข ทางสาธารณสุขนะครับหรือว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านไว้ นะครับนะท่านไม่มีอาการเนี่ยเราจะได้มีการติดตามท่านทุกวันจนครบสิบสี่วันนะครับเพราะว่าเราก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนที่ผู้ที่มีอาการนะครับเราจะเข้าไปสถานพยาบาลใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชนหรือร้านขายยาเนี่ยอยากจะให้ได้แจ้ง รายละเอียดว่าท่านเดินทางมาจากพื้นที่แบบนี้นะได้ทราบด้วยเพราะว่าก็จะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อนะครับก็มีคนไข้ในที่มีความเกี่ยวข้องกับภาคส่วนเหล่านี้นะฮะเพิ่มขึ้นในทั่วประเทศเนี่ย ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับให้ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกันในส่วนนี้นะฮะมา ลงทะเบียนไว้นะครับกับทางระบบของสาธารณสุขเราเราจะได้มีการติดตามท่านถ้าหากท่านมีอาการนะครับเรามีรถของสถานพยาบาลไปรับ นะฮะท่านไม่ไม่มาเอง
อืม
นะฮะเพื่อลดความ ลดการสัมผัสที่จะแพร่กระจายให้กับบุคคลอื่นนะท่านจ้างรถ รับส่งมานะครับเขาก็จะเสี่ยงไปด้วยหรือท่านนั่งรถโดยสารสาธารณะมาเนี่ยคนที่นั่งมากับท่านก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นโทรบอกสาธารณสุขเรานะครับมาลงทะเบียนกับเราไว้มาแจ้งสาธารณสุขสถานบริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านท่าน
ครับ
หรือแจ้งที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆท่านนายกนะครับไว้แล้วเราจะมีระบบที่เป็นระบบเก็บข้อมูลเดียวนะครับของทางสาธารณสุข รายงานจังหวัดทุกวันเนี่ยครับแล้วก็เราจะติดตามท่านทุกวันเช้าเย็นวัดไข้นะครับมาถ้าท่านไม่มีอาการเราก็จะดูอาการท่านถึงสิบสี่วัน แต่ถ้าหากว่ามีอาการเรามีรถไปรับครับจะได้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ปิดก่อนบอลปิดของบอลก่อนสรุปสรุปไว้
สัมภาษณ์นายกเลย
บอลบอลสรุปสรุปว่าการใช้ เขาพูดแล้วว่าเขาจะไม่ใช้ ในไลน์นี่เหรอ
เออเราก็ยังไม่หยุดนิ่งที่จะจะ
บอลสรุปก่อน บอลสรุปเรื่องนี้ก่อนยกเลิก
อืม
ครับ
ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่า ตู้อบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ถือว่า อาจจะไม่มีความปลอดภัยเท่าเท่าที่ควรเพราะว่าเชื้อ ไวรัสเนี้ยสามารถติดได้จากละอองหากประชาชนเข้าไปอยู่ในตู้อาจจะมีเชื้อตกค้างแล้วนะครับ ทางเทศบาลนครอุดรธานีก็ น้อมรับ คำแนะนำจากสาธารณสุขครับในการ หยุดงด ในการยกเลิกตู้นี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ประชาชนแล้วก็ผู้ใช้บริการนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็คือเจตนาของทางเทศบาลนครอุดรธานีก็มีความมุ่งหวังที่จะ นำเครื่องตัวนี้มาเป็นส่วนหนึ่ง ในความคัดกรองแล้วก็สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนนั่นเองนะครับ
จริงๆถ้า
ก็
เรื่องที่สำคัญข่าวใหญ่ดีกว่าเรื่องนี้จบประเด็นจบที่นี่แล้ว งั้นเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงถัดไป
สำหรับ รายละเอียดที่น่าสนใจกิจกรรมข่าวสารของจังหวัดอุดรธานีที่น่าสนใจทางทีมข่าว ก็จะนำมาเสนอให้ท่าน แฟนเพจแล้วก็ท่านผู้ชมได้ รับชมและรับฟังกันอีกครั้งครับ